ท่าแร่เป็นหนังดูโอปราบผีคล้าย Supernatural ค่ะ แต่เรื่องนี้เป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนแทน ไม่เน้นซีนหลอกให้กลัว เป็นแนวไข ท่าแร่
พ่ออยากให้เปาโลไปช่วยพวกเขา
มาลีอ่ะกำลังโดนอะไรบางอย่างเข้าสิง
ขอขอพึ่งบารมีพระคริสต์
พ่อนับถือพระเจ้าโลกของผม นับถือผี
ผู้ช่วยเหลือและที่หลบภัยของข้าพเจ้าทั้ง ท่านมิคาเอลอัตรทูตสวรรค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มกันจากเล่ห์กลของปีศาจขอแค่เขามีศรัทธาในพระบุตรและพระจิตขอสั่งให้ดับสิ้นไปจากโลกนี้
ก็เป็นหนังสยองขวัญเรื่องใหม่ของผู้กำกับธี่หยดหนึ่งสองค่ะ คุ้ยทวีวัฒน์วันทาค่ะ กับเรื่องราวของการปราบผี ซึ่งมีกลิ่นอายคล้ายธี่หยดอยู่นะคะ แต่ความแตกต่างของหนังเรื่องนี้คือการเจาะลึกไปกับการปราบผีสองความเชื่อ ท่าแร่ก็เป็นเรื่องราวของตามิ่งนะคะที่โดนผีสิงค่ะออกอาละวาดในชุมชนท่าแร่เดือดร้อนนะคะให้บาทหลวงเปาโลต้องออกมาปราบค่ะขณะที่ปราบผีที่เข้าสิงตามิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะมาลีค่ะซึ่งเป็นลูกสาวของตามิ่งก็กลับมาพอดีหลังจากนั้นนะคะก็เริ่มมีอาการแปลกๆจนนำไปสู่เรื่องราวสยองขวัญค่ะและใครอยากรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงต้องไปดูกันเองในโรงภาพยนตร์นะคะ ถือว่าเป็นหนังผีที่มีกลิ่นอายของหนังผีหลายๆเรื่องมารวมกันค่ะไม่ว่าจะเป็น The Conjuring The Exorcist ร่างทรงและธี่หยดค่ะ บางจุดนะคะก็นำมาใส่ตัวหนังแล้วออกมาดีค่ะแต่บางจุดก็ทำให้ตัวหนังดูแปลกๆไปในแง่ของเส้นเรื่องหรือพฤติกรรมชวนน่าสงสัยของตัวละครซึ่งพอถูกเฉลยออกมามันค่อนข้างซับซ้อนแต่ไม่ได้ทำให้เราร้องว้าวขนาดนั้นค่ะ ในแง่ของพล็อตเนี่ยค่ะก็ยอมรับว่าไม่ค่อยแปลกใหม่สำหรับเราค่ะแค่มีผีออกอาละวาดแล้วก็มีคนมาปราบผีค่ะซึ่งมันก็เป็นสเต็ปของหนังแนวนี้อยู่แล้วแต่ความโดดเด่นของหนังเรื่องนี้ค่ะคงจะเป็นการนำศาสตร์ของการไล่ผีทั้งสองความเชื่อมาดวลกันในช่วงแรกค่ะ ส่วนครึ่งหลังเนี่ยค่ะก็เป็นการคอมโบสู้ร่วมกันมากกว่าบาทหลวงเนี่ยค่ะสู้กับผีเนี่ยดูจะเป็นศาสตร์ที่หนังหลายเรื่องหยิบมาเล่ากันเยอะอยู่แล้วค่ะ แต่ความเชื่อพิธีกรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ภูไทยค่ะในบริเวณกาฬสินธุ์นครพนมสกลนครเนี่ยค่ะเขาเชื่อว่าหมอเหยาอะค่ะคือคนที่สามารถติดต่อกับผีได้หรือว่าปัดเป่าจากโรคภัยไข้เจ็บที่หมอปกติเนี่ยค่ะไม่สามารถรักษาได้ค่ะ การเก็บรายละเอียดของหนังเรื่องนี้นะคะถือว่าทำการบ้านมาดีเลยค่ะในการเปิดโลกให้คนได้สัมผัสกับพิธีกรรมนี้อย่างละเอียดนะคะตั้งแต่การร่ายกลอนลำข้าวของในประรำพิธีท่วงท่าของการฟ้อนนะคะซึ่งแคนนะคะถือว่าเป็นไอเทมเด็ดสำหรับพิธีนี้เลย ท่าแร่นะคะเรามองว่าเป็นหนังที่ยังไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของความน่ากลัวนะคะทั้งที่มีฉากผีเข้ามาอยู่เรื่อยๆ หรือว่าการที่หนังเนี่ยคะจะเดินไปใน way แอคชั่นเหมือนธี่หยดสองเนี่ยก็ดันไปไม่สุดค่ะ มันดูกักกักไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีนะคะ ส่วนตัวนะคะเรารู้สึกว่ามันไปทางแอคชั่นได้สบายๆเลยค่ะ ด้วยวัตถุดิบที่ดีอยู่ประมาณนึงแล้ว อย่างพวกอุปกรณ์ทำพิธีของหมอเหยาอะค่ะ ทั้งดาบ ผ้าแพร แคนนะคะ สามารถหยิบนำมาใช้ได้คุ้มกว่านี้ค่ะ หรือแม้แต่บาทหลวงนะคะก็น่าจะมีอุปกรณ์ที่ร่วมซีนแอคชั่นให้มากกว่านี้ จุดเซอร์ไพรส์นะคะที่ไม่คิดว่าหนังจะใส่เข้ามาค่ะ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างบาทหลวงกับหมอเหยาค่ะ ที่มันเป็นในเชิงมิตรภาพ ส่วนแอบรู้สึกจิ้นอยู่นิดหน่อยค่ะ กลายเป็นเคมีที่แม่งลงตัวเฉยเลยนะคะ ต่างคนต่างช่วยกันเรียนรู้กันและกันฉากกินข้าวด้วยกันเนี่ยค่ะคือชัดอยู่นะคะ ส่วนการ combo กันในช่วงท้ายก็ถือว่าได้ใจมากสำหรับเราเลยค่ะ เจมส์จิรายุในบทบาทหลวงนะคะก็ดูเท่เนียบเกินต้านค่ะท่าเดินถือพระคัมภีร์นะคะ คือหล่อเหมือนหลุดออกมาจากนิยายเลยค่ะ การใช้สายตาแสดงออกมาได้คมชัดเลยค่ะ MeanPhiravich นะคะ คนนี้คือเซอร์ไพรส์มากๆตั้งแต่วินาทีแรกที่ปรากฏตัวค่ะ โดดเด่นในบทนี้มากๆ ทั้งการร่ายรำท่องบทกลอนที่เป็นภาษาท้องถิ่นเนี่ยค่ะ เป็นเคมีที่โคตรเข้ากันกับเจมส์เลยนะคะ ขอซีรีส์วายสักเรื่องได้ไหม รวมๆแล้วค่ะ ท่าแร่เป็นหนังดูโอปราบผีคล้าย Supernatural ค่ะ แต่เรื่องนี้เป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนแทน ไม่เน้นซีนหลอกให้กลัว เป็นแนวไขปริศนาเหนือธรรมชาติมากกว่า ก็เลยทำให้มันดูก้ำกึ่งระหว่างความสยองขวัญหรือว่าจะแอคชั่นค่ะ ก็ไปไม่สุดสักทาง บวกกับช่วงท้ายนะคะ บทจะเฉลยก็ดูซับซ้อนและรีบเร่งไปหน่อยค่ะ MeanPhiravich นะคะ โดดเด่นในบทนี้มากๆ ทั้งการร่ายรำท่องบทกลอนที่เป็นภาษาท้องถิ่นนะคะลีลาการกำกับนะคะก็ขอชื่นชมในเรื่องของมุมกล้องค่ะ โดยเฉพาะการเคลื่อนกล้องในซีนแอคชั่นและพิธีไล่ผี บิวให้เรารู้สึกลุ้นตาม และมีนัยยะแอบแฝงอยู่ด้วยค่ะสำหรับท่าแร่นะคะก็ขอให้คะแนนไว้ที่ เจ็ด เต็ม สิบ ค่ะ แล้วสำหรับใครที่ไปดูกันมาแล้วลองมาเมาส์ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกด sub แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ